สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องทำจุดสูงสุดในรอบเกือบ ห้า เดือนแตะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งทองคำก็ยังได้รับปัจจัยหนุนนะคะนักลงทุนเข้ามาซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินตราเงินเฟ้อได้แต่ว่าก็เริ่มมีแรงเทขายทองคำออกมาเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นประเด็นที่นักลงทุนกังวลนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นที่เฟดอาจจะเร่งปรับดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูล เศรษฐกิจอเมริกาออกมาแข็งแกร่งหลายตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกจำนวนผู้ขอสมัครว่างงานตัวเลขก็ลดลงเป็น สองแสนหกหมื่นแปดพัน ราย ก็ถือว่าเป็นระดับต่ำที่สุดเลยนะคะนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในอเมริกาก็คือมีนาคมปีที่แล้ว ดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย เดือนพฤศจิกายนนะคะก็เพิ่มขึ้นสูงที่สุดในรอบ เจ็ด เดือน ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust สัปดาห์ที่แล้วน่าสนใจเข้ามาซื้อทองคำสูงถึง เก้า ตัน แล้วก็เป็นการซื้อหนักในวันศุกร์ ราคาทองคำสปอตวันศุกร์ปิดตลาดปรับตัวลดลงไป สิบสาม ดอลลาร์ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลดลง หนึ่งร้อย บาทค่ะ สัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามหลักๆน่าจะสามประเด็น ประเด็นแรกการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดซึ่งเป็นการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อเดือน พฤศจิกายนนะคะก็ตลาดก็ประเมินนะคะว่าก็อาจจะทำให้เราทราบมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดเกี่ยวกับแนวโน้มการเงินของเฟดในรายละเอียดที่มากขึ้น ประเด็นที่สองเป็นตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายที่เฟดใช้กำหนดนโยบายการเงินก็คือดัชนีราคา พี ซี อี พื้นฐานของอเมริกาเดือนตุลาคมซึ่งตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีนะคะตรงนี้อัตราเงินเฟ้อของอเมริกายังเร่งตัวสูงขึ้นอยู่ ประเด็นที่สามจะเป็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามของอเมริกา ซึ่งเป็นประมาณการครั้งที่สองนะคะอาจจะไม่ได้แตกต่างจาก ครั้งแรกเท่าไหร่อาจจะไม่ได้มีผลกับทองคำมากนะคะหลักๆก็ติดตามสองประเด็นแรก สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้อาจจะเห็นอยู่ในช่วงของของการปรับฐานนะคะแต่เชื่อว่า ถ้าปรับตัวลงมาแรงๆน่าก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะช่วงนี้อาจจะมองว่า เคลื่อนไหวเนี่ยอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ทองคำแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทแนวต้าน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดมีการปรับตัวขึ้นมาเราก็ทยอยขายทำกำไรออกไปนะคะแล้วก็แนวต้านที่น่าขายก็อาจจะให้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ การเข้าซื้อเก็งกำไรนะคะอาจจะค่อยๆเก็บก็ได้สำหรับลงทุนทองแท่ง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ส่วนลงทุน Gold Future นะคะแนะนำขายแนะนำซื้อเก็งกำไรนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาททิศทางวันนี้น่าจะอ่อนค่าลง วันศุกร์เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักนะคะตอนนี้ ก็เงินโดยดอลลาร์ได้รับความสนใจมองว่าเป็นเงินสกุลที่ปลอดภัยนะคะเพราะก็เริ่มเกิดเป็นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศโดยเฉพาะในยุโรป แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศก็มียอดขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะค่อนข้างจะหนักเหมือนกันในวันศุกร์ เงินบาทแนวรับจะให้ไว้ที่ สามสิบสองจุดหกศูนย์ นะคะแนวต้าน สามสิบสองจุด แปดศูนย์ แล้วก็ สามสิบสาม บาทค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ